คุณกำภูวันนี้จะพาเข้าซอยนะคะ
มันแคบนะ แคบนักมักครับขยับยากกว้างนักมักไม่มีอะไรจะใส่สม
โอ้โห
สูงนักมักจะลอยไปตามลม ต่ำนักมักจะจมลงบาดาลนะจะบอกให้
ข้าวซอยหมายถึงข้าวซอยที่ลำปางเจ้า
อ๋อ
พามากินข้าวซอยแล้วจะกินได้เหรอ
ทำไมครับ
ปากไม่ว่างแล้วเนี่ยปิดแมสไว้ขนาดนี้
ผมก็ไม่รู้สึกอะไรรู้ไหมเหมือนเดินไปแล้วมีใครถือถังขยะตามหลังผมอยู่ตลอดเวลา
<laughs> ขยะเปียกอะ
โอ้ ขยะเปียกด้วย
อุ้ย
ร้านข้าวซอย
ร้านรวงเขาสะอาดสะอ้านมากนะคะ
ใหญ่โตโอโถงทีเดียว อุ้ยมีหมูเต๊ะด้วย
แนะนำโดยแจ็คกี้และดัฟฟี่
เอาเขาเป็นข้าวซอยหรือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจ๊ะ
อันนี้สเต๊ะใช่ไหมคะก็ลองเอามาชิมกันนะคะเขาจะมีทั้งข้าวซอยที่เป็นข้าวซอยเนื้อเดี่ยวๆ ข้าวซอยหมูเดี่ยวๆจะเอาหมูผสมกับไก่ก็ได้เนื้อกับลูกชิ้นก็ได้
ลอง แล้วเราสั่งหมูสเต็กมา
อะไรเอ่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ฮะ
ขนมปังหน้าหมูเหรอคะ
อันนี้ยังไม่เคยได้กินเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้กินนานมาก
อ๋อเขากินกับหมูเต๊ะเหรอ
ขนมปังหน้าหมู
เอาไว้กินกับหมูเต๊ะ
โอ้
เขาจิ้มอะไรอ่ะมีน้ำจิ้มด้วย
อย่างนี้เป็นอาหารเหนือไหมคะพี่แจ็คคะ เป็นอาหารจีนปะคะ น่าจะจีนๆเนาะโอเคขนมปังหน้าหมูอันนี้หมูสะเต๊ะ
น้ำจิ้มจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ จิ้มได้
ค่ะ
มีแบบ
อันนี้เป็นอาหารลำปางหรือเป็นอาหารทางจีน
เป็นทางเหนือ
เป็นทางเหนือเลยใช่ไหมคะ
เป็นทางเหนือจ้า
เขาเรียกขนมปังหน้าหมู อาหารเหนือ
ชิมชิมชิม
ทานกับหมูสะเต๊ะนะคะ
ชิมหน่อยหมูสะเต๊ะ
ทำไมไม่กินขนมปังก่อนนะคะพี่
เอาเขากินหมูเต๊ะก่อนแล้วค่อยกินขนมปังตามไม่ใช่หรือ
อ๋อ อุ้ย กินหมดไม้เลยล่ะ <laughs> เอาขนมปังค่ะพี่ค่ะ ขนมปังตามค่ะขนมปังตาม
หมูเต๊ะเขาอร่อยนะน้ำจิ้มเขาทีเด็ดนะ
น้ำจิ้มเดียวกันจ้ะน้ำจิ้มเดียวกัน
อันนี้ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหม
ใช่ค่ะน้ำจิ้มเดียวกันจิ้มได้เลย คุณกินน่าอร่อยเหมือนกันนะ
คำเดียวก็อิ่มแล้วคำใหญ่แล้วกัน
<laughs>
แคนเซิลข้าวซอยได้ไหม
แคนเซิลข้าวซอยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารับให้
อิ่มแล้วเนี่ย อร่อยอยู่ อร่อยนะครับ น้ำจิ้มหมูเต้ข้าวอร่อยดีนะ
ได้ข่าวว่าไม้แรกก็อิ่มแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมมีไม้สองนะคะ
มีไม้สองครับ
มันยังไงคะ
มันต้องมีไม้สองครับ อร่อยอยู่นะ
งาน
โอ้ ข้าวซอยลูกชิ้น
กับเนื้อกับลูกชิ้นค่ะพี่
ชามใหญ่มาก เครื่องเคียง ก็มีผักดองมีหอมแดงมีมะนาว
เราเชื่อว่าพี่จะต้องอย่างนี้แน่นอน
เทลงไปบีบมะนาว แบบนี้โอ้ โอ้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 พริกตำใส่เข้าไปอันนี้ของชอบ ตำ
เราเคยมีประสบการณ์
แต่พูดยากว่ะ คือ
โอ้โห ชามใหญ่มากพี่น้อง ชามใหญ่มาก
แต่ที่ว่าแต่มันแต่ว่าอุ่น
ก็ดูชิ้นเนื้อหน่อยจ้า
จะกินหมดไหมเนี่ยดูลูกชิ้นลูกเบ้อเร่อเลย
หัก โอ้ลูกชิ้นใหญ่มาก
ย่างแต่เช้าแล้วก็เก็บไว้หรือย่าง
ลูกชิ้นน้องยักษ์
พอเราจะกินข้าวซอย
มันจะย่าง
ลูกชิ้นเนี่ยคุณรัชนีคนเราเนี่ยชีวิตมันก็ไม่ได้ยืนยาวมาก บางทีบางคนบอกว่าแสนสั้นด้วยนะ
มากด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำอะไรก็ทำอย่างลูกชิ้นน่ะอย่าเหลือไว้กินทีหลังเอามากินก่อน
เพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
คือจะพูดทำไม
เพราะว่า
เพราะว่าชีวิตมันแสนสั้น
สมัยก่อนไง ชอบกินอย่างอื่นหมดเพราะว่าลูกชิ้นมันอร่อยสุดใช่ไหมเราก็เหลือไว้กินทีหลังเหลือลูกชิ้นอยู่2ลูกเพื่อนมาถึงเอ้ยกูกินนะลูกชิ้นมึงไม่กิน ไอ้ชิบหายเราก็เหลือไว้กินสุดท้าย
หมดเลยครับ
กินเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเนื้อบวกไก่ใช่ไหม
ลูกชิ้นอร่อย
อันไหนฮะไม่ได้เห็นพี่กินเลย
ก็
<laughs> มัวแต่สนใจจานนี้
ไม่โฟกัส
พริกเผ็ดนะครับระวังพริกเผ็ดไก่บวกหมูครับไก่
ไก่บวกหมูของหนูเองค่ะ
ของเด็กหญิงรัชนีนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆทานนะคะ
อุ้ยไก่บวกหมู
ตามสบาย
แล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ไก่บวกเนื้อไก่บวกเนื้อ
ไก่บวกเนื้อ อันนี้อะไร
อันนี้ลูกชิ้นหมูครับ
ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยเหรอ
อย่างเดียวเลย
อ๋อ
ชิ้นเนื้อ
พอเรากินเขาจะ
ลูกชิ้นอร่อยนะ
ชิ้นเนื้ออร่อย
ลูกชิ้นเขาแน่นดี นะ ลูกชิ้นอร่อยเนื้อแน่นดี
เส้นเป็นไงอาดับกินเส้นดูซิว่า เขาทำเส้นดีไหม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
เดี๋ยวเรามันน่าจะร้อน
เดี๋ยวดูซิสู้ประกิตได้ไหม สู้เจ้าดังเชียงใหม่ได้ไหม
เส้นเหนียวอยู่
ถ้าเหนียวดีหรือไม่ดี
เหนียวก็ดีสิอร่อยเหนียวหนึบหนึบอ่ะดี ถ้าไม่ดีจะเป็นก้อนๆแป้งๆเงียๆผุยๆ
นุ่มอยู่ ถือว่าผ่านนะฮะถือว่าใช้ได้ สำหรับผมว่าโอเคนะ
เผ็ดไม่ใช่เรา
เล็กหมูใครครับ
เล็กหมูนี่เนี่ยท่านชายนะท่านชาย
อันนี้คือ เป็นก๋วยเตี๋ยว
เหมือนน้ำซอสแดงเลยอ่ะ
โอ้ซอสแดงเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ อ่ะ
เอาหยอดหน่อยไหม
เอา อร่อยเลย
อ่ะลองชิมที่เป็นยังไง
เออเป็นน้ำส้มพริกหรือเปล่า
ต้องเยอะ
พี่กงใส่เองเลยผม
ไม่รู้เนาะ
ต้องเยอะ
ไม่กล้า
คือเป็นเครื่องปรุงเลยแหละอ๋อคือรวมกันทุกสิ่งอย่างแล้วรสชาติกลมกล่อม
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอก่อน
เออก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องมาแยก พริก น้ำส้มน้ำตาล ปรุงน้ำทีเดียวเลย พอดีอะนะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม เอออร่อยเลย
มาเหนือไม่ได้กินข้าวซอยเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึง
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนนี้เป็นข้าวซอยค่ะ
เราก็ไม่รู้ ตาย
อันนี้เนื้อนะคะ
อร่อยนะฮะ ผ่าน
หน้าอร่อยกับหน้าไม่อร่อยนี้หน้าเดียวกันนะคะ
หน้าเดียวกันครับเป็นคนหน้าเดิม เป็นคนหน้าเดิม เนื้อเขาก็ตุ๋นนุ่มนะฮะตุ๋นได้นุ่มอร่อย
เขาใช้เนื้อตุ๋น
เนี่ยเนื้อเนี่ยเขาตุ๋นอร่อยนุ่มมาก
อันนี้ใช้หมูซี่โครง เออหมูเป็นหมูกระดูกอ่อน ไม่ใช่ซี่โครงด้วยนะเป็นกระดูกอ่อนด้วยนะ อันนี้หมูไก่นะคะ นี่เป็นหมูกระดูกอ่อน ไก่ก็ ไก่ให้เป็นอย่างนี้เลยอะ ไก่ให้เป็นน่องๆเลย
พริกอะ
เผ็ดนะอย่าใส่เยอะลองดูก่อน
ในเครื่อง เทเลยนะ
เทรอด
แต่ต้องใส่นะพริกนะไม่ใส่เดี๋ยวมันไม่จี๊ดนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อร่อยอร่อยกว่า
เออน้ำก็ข้นมากเลยอ่ะ อร่อย ห่อกลับได้ไหม
กินให้หมดก่อนเถอะ
น้ำอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
กินให้มันหมดก่อนเถอะ
น้ำเข้มข้นมากเลยพี่ คือตอนหิวต้องสั่งตอนหิวไง
เจอละร้านนี้ต้อง
เรามาตอนนี้ก็8 โมงนิดๆเกือบจะ9 โมงละ
ชอบลูกชิ้นเขาอร่อยดีนะสั่งลูกชิ้นเนื้อลวกมานั่งกินเล่นๆ
กินหมดไหมล่ะ
ฮะ
ต้องถามว่ากินไหวไหม
พอแล้วอิ่มแล้ว <coughs> สามคูหาเลยนะฮะ สามคูหา สองชั้นแล้วชั้นบนเนี่ยเป็นพื้น ชาวล้านนานะสไตล์ล้านนา การที่เราไปต่างที่ต่างถิ่นอาหารที่เราไม่คุ้นเคยแล้วเราทานได้เป็นบางอย่างก็ไม่ใช่ความผิดอะไร ใช่ไหมครับเพราะเราคุ้นเคยแต่ก็หลายอย่างก็อร่อย มาก <coughs> อย่างเช่นข้าวซอยก็ต้องถือว่าเป็นสไตล์ของทางเหนือเขา มาทานก็ต้องลองชิมนะฮะใครที่มาทางเหนือก็ข้าวซอย
ต้องเรียกมาให้ถึงนะ
ก็ต้องชิมครับต้องกินต้องทานครับ
แต่นี้มันก็จะมีหลายร้านร้านอร่อยร้านไม่อร่อยใช่ไหมคะ
ก็เลือกเอาตามอัธยาศัยครับ
ก็อย่าเพิ่งท้อถ้าเจอร้านไม่อร่อย
เพราะว่าปาก ไม่ปากคนเนี่ยเรื่องความอร่อยไม่เท่ากันหรอก
อืม
อยู่ที่รสนิยม นะความอร่อยเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าอร่อยอร่อยสำหรับเรานะ แต่สำหรับบางคนเขาอาจจะบอก อร่อยไม่อร่อยมันก็ขึ้นอยู่กับความ เปรี้ยวหวานมันเค็มชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม เวลาเราบอกว่า อร่อย สำหรับผมนะครับ สำหรับเรานะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีตินะฮะ
สาธุ
เอหิปัสสิโกคือสัมผัสเอง
อืม
สัมผัสเอง ฟังเขาเล่าปาก10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำ10มือคลำก็ไม่เท่าเราทำเอง
อ๋อ อื ม ได้ชิมเนาะอืม
ถูกต้อง
โออะไรนะโอปะนะ
โอปนยิโก
คือ
สัมผัสด้วยตัวเอง
อืม ปัจจะ ปัจจตังเว
ปัจจตังเวทิตโพก็คือจะเข้าใจเอง
อืม
สัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็จะเข้าใจเองปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ
อืม
ภาษาของพระพุทธเจ้า
เออทำไมท่านไม่แปลให้เราเข้าใจเนาะได้ยินไว้บ่อยแต่ไม่เคยเข้าใจ
คนอื่นก็แปลไม่แบบผมแปลนะนี่ผมแปลแบบภาษาวัยรุ่นที่สุดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเขาคนอื่นก็
คนอื่นจะแปลว่ายังไง
เอหิปัสสิโก น้อมนำเข้ามาเพื่อพิจารณาด
<laughs> เอูอไม่เข้าใจจริงๆ
ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติวินยูชนจะรู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม ก็ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ
คือภาษาแปล
ืม
กับภาษาที่ทำให้เกิดความเข้าใจเลย
อืม ข้อดีของคุณกำภูก็คือ รู้บาลี รู้กฎระเบียบรู้อะไรนะภาษาพระแต่ว่า
คือบางที
มีวิชาสื่อสารมวลชนก็คือสามารถแปลงสารเนี่ยให้เข้าใจง่ายเป็นข้อดีข้อเดียวที่เขามีนะคะ
ชิบหาย แค่บทสวดพระเนี่ยความจริงมันก็เป็นบทสวดที่เป็นคำสอนซึ่งใช้ได้กับหลายๆเรื่องนะ มันไม่ได้ใช้เฉพาะว่าสำหรับพระที่จะบรรลุธรรมะสูงๆอย่างเช่นเนี่ย
อืม
อันนี้คือบทธรรมดาเลยนะ
อืม
เอหิปัสสิโกโอปานายิโกปาจาตังเวทิตโพเนี่ยพระสวดเป็นประจำเลย
อืม
แต่ท่านกำลังสอนพวกเราว่า อะไรก็สิบปากว่าเขาไม่เท่าตาเห็นหรอก
แต่ไปเชื่ออะไรที่มันยังไม่ได้พิจารณา
อย่าไปฟังตามกันมาเขาว่ามาแล้วเราก็เชื่อเขา
อืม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 
เขาบอกร้านนี้อร่อยก็เอาอร่อยตามเขา
อืม
โดยที่ตัวเองก็ไปกินยาง สัมผัสได้ยัง <laughs> เขาว่ามาไอ้ระบบเขาว่ามานี่แหละครับ
มันก็เลยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
มันก็ใช่มันก็เพี้ยนมันก็อะไร อะไรก็สู้เรามีโอกาสเราก็สัมผัสด้วยตัวเอง